เยี่ยม สวยงาม โอ้โห อู้ โอ้ โอ้
ยังไงชูก็ได้เกินร้อยไหมให้ช่วยชู
เพิ่มพลังเหรอครับ
ครับ
ด้วยมาม่าเกาหลี
ครับ
โอ้ยสวยค่ะ
สวยงาม
นี่เราอยู่หลุมสิบเอ็ดแล้วนะครับพาห้า
โอเค เป็นไงบ้าง
พาดี ดีครับ
อะไรคะ
เหล็กเก้าครับ
ทำไมถึงใช้เหล็กเก้า
เพราะว่าระยะมันถึงเล็ก ถ้าถ้าถ้าระยะถึงกรีนก็คือ ร้อยสามสิบครับ
โอ้ย โฟ
ไปทางไหนเนี่ย
ไปขวาค่ะ
พลาดได้ยังไงเนี่ย ปกติไม่พลาดนะเนี่ย สวย โอ้
เอา
พัดไม่ลงได้ยังไง
ขวาลง เอาไม่ก้าวค่ะ
กี่พาดเนี่ย
เยอะ
โอ้ย
อืม
หลังลูก
น้องลูกนะ
สวยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละถูกละ
สวยมาก
เยี่ยม
โอ้โห
เยี่ยม
อืม
ตกน้ำนะ
อืม
อย่าตกนะ ไม่
มีสิทธิ์
โอเค
โอเค ว้า
ทะลุ
อุ้ย
บอก
ทราย
ข้ามทรายไปแล้ว
มาแล้ว
อ่า
หนึ่งร้อยมันไกลมากแล้ว
ข้ามไปแล้ว ซ้ายธงนิดเดียวนะคะ โอ้ยสวย
ดีมาก
สวยมาก
ถ้าไม่ตกน้ำไม่คือพาเนาะ
เยี่ยม
หลุมนี้ออกตัวดีมากแต่แม่ลืมถ่าย เย้
แม่ไม่ได้ลืมแม่กดไม่ติด
แม่มัน มันจริงๆแล้วมันเกิดติด
เหรอ
อ่า โอ้ฉันตีไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ได้สวยมากหลุมนี้
อุตส่าห์เป็นช็อตที่ดีที่สุดตอนนี้ เนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกัน
ไม่ต่างกันเลย
สวยค่ะ โอ้ยไปตกตรงเนินพอดี
โอ้
ไหลลง
กี้อุตส่าห์ออนแล้วแต่ตกลงมาจากเพราะว่าไปโดนเนินมันตกลงมาก็เลยต้องชิปใหม่อีกทีอุตส่าห์จะได้พัดแล้วอ่ะ
เยี่ยม
โอ้
โอ้โห
เอาเลยจบเลย
หลุมสิบห้าแล้ว
อ่าสวยมาก
นี้สิ
สี่นี้แต่แรกก็จบ
อืมสวย
สวยงาม
อืม
โอเค
โอเคไปขวานิดนึง
โอเคป่ะ
โดนเนาะโดนดีอยู่ อืม
น้อยไป
เกิน
ถูกถูกค่ะเพราะพี่ดอกของ
ไม่ใช่หมายถึงว่าลายอ่ะน้อยไป
อู้
อืม
โอ้
อืม
ไปหาป้าเลยเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ โอเค
ไปหาป้า ป้าไปอยู่ด้วยกัน เออ
ได้อยู่ ดีไม่ไปซ้าย
โอ้ เดี๋ยวเราจะรวมกวนแล้วนะครับ เนี่ยกับลุงคนนั้นนะครับ เขาไม่ดู
เพราะว่าอะไร
เออเพราะว่ากวนข้างหน้าเขาหมดแต่ถ่ายรูปเขาเขาไม่ยอมตีสักทีรอตั้งนาน
อ่ะแล้วเราไม่ได้ถ่ายรูปเหรอ
ไม่เราเรายังตีไงเขาหมดแบบยืนไปยืนมาแบบไม่ยอมตีสักที
อ๋อเขาถ่ายภาพนิ่ง
ใช่
อืม
เขาเป็นวิดีโอ เราก็ยังตี
แล้วมันมีกฎมารยาทยังไงกันบ้าง
ห้ามอยู่ห้ามอยู่ที่หลุมเกินยี่สิบนาที
เหรอ
แล้วเขาเกินแน่นอน
อืม
เนี่ยพอรู้ว่าจะได้กลับบ้านแม่งตีดีตลอดเลยหลุมเนี้ย
โอเค
สวยมาก
เดินแป๊บเดียวปะเดินแป๊บเดียว
รู้สึกเอ่อ รอบนี้เราจะ ชอบสไตล์เป็นพิเศษ
ใช่ โอ้ย กดได้เลย
ขวานิดนึง
ขวา
ตีซ้ายมาซ้ายอะลูก
ไปแล้ว
เล็งดีๆ
ไปแล้ว หยุด หยุด
โอ้โห
สวยครับ เอาไล่
กำลังไปถึงสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้เราถึงหลุมสุดท้ายแล้วนะครับ เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อืมไปขวาเลย หญ้ามันยา อู้ สวย โอเคค่ะ
โอเค นี่เราต้องตีไปทางไหนคะ
นู่นครับ
จะตกน้ำไหมคะ
ไม่ครับ
หรือว่าจะตกทราย
ไม่ครับ
<laughs>
ไม่เอาเลยครับ ตกกรีนครับ
ไม่ครับ ไม่รู้ <laughs>
อ๋อสวย
เออ เยี่ยม
ลง ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิบแปดหลุม เหนื่อยมาก อยากกลับบ้าน แต่เดี๋ยวก็ต้องไปกินข้าวก่อนครับ สกอร์เดี๋ยวผมไปรวมให้นะครับ วันนี้ผมภูมิใจ driver กับเหล็กมากครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอไปพักก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ